สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะมือนี่เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาของคนริมทางเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะของคนริมทางเนาะค่ะวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นก็เข้าเลขวิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ เข้าเลขวิ่งเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะเข้าเลขวิ่งค่ะ เข้าเลขวิ่งค่ะของคนริมทางเข้าเลขวิ่งบนเนาะค่ะ ค่ะจับคู่ก็รุดไปก็บ่เป็นหยังก็ติดตามให้เหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะก็ได้มาให้แล้วเนาะค่ะได้ตรงมาให้แบบด่วนๆเนาะค่ะแอดก็เอามาลงให้พี่น้อง FC แบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าคนริมทางนี่มีตัวเด็ดตัวดีตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง FC ในวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 65 เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาว่าจิสวยงามเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะสำหรับลาววันนี้เนาะค่ะของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ ค่ะแอดก็จะเขียนวันที่ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่ จะบ่ให้พี่น้อง แอดเขียนวันที่ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะรอรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของคนริมทางได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะพี่น้องก็สิได้มาลุ้นกันอีกเนาะค่ะหวยมันก็มีเขาไม่รุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องของคนริมทางนี่เนาะค่ะบ่เขาจับคู่กับเขาแบบ เลขวิ่งจังซี่ไหมค่ะสายวิ่งสายจวดก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเนาะค่ะ คนริมทาง ค่ะพี่น้องก็ติดตามรับชมไว้เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะมือนี่ไปเที่ยวข้ามฟังไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ บนล่างวิ่งลูดเนาะค่ะพี่น้องค่ะของคนริมทางนี่แบบให้มาแบบบนล่างเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะให้มาบนล่างเลยค่ะ ให้มาบนล่างเลยค่ะจะเราก็จับคู่ให้เน้นๆพร้อมเด้อค่ะ แอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะเผื่อพี่น้อง FC มีโชคมีชัยเนาะค่ะช่วงนี้ก็ ช่วง หาเงินยากเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC นี่แหละค่ะ ตัวเด็ดตัวดีมาฝากเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะที่พี่น้องสิได้มีโชคมีชัยกันเนาะ ค่ะสำหรับแนวทาง ของคนริมทางเนาะค่ะก็ได้ให้มาเน้นๆเนาะค่ะอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายจวด ของคนริมทางเนี่ยเนาะค่ะบ่เขาจับคู่ก็เขาแบบ เลขวิ่งนะคะเขาวิ่งเลยจังสิไหมค่ะหรือว่าตัวที่ว่าให้วิ่งมานำกันนี่เนาะค่ะ ก็อาจจะมาคู่กันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเอาเนาะค่ะ อันนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ9 พฤศจิกายน 65 ลาวพัฒนาคนริมทางเนาะค่ะบนล่างวิ่งลูด3กับ4เนาะค่ะจับคู่ คือ36 36 37 38 46 47 48เนาะค่ะ56 57 58เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเลยเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องบ่มักตัวที่ คนริมทางจับให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วสามารถจับมาคู่กันกับ3กับ4นี่ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ คนริมทางเนาะค่ะกันเน้นมาให้แล้วพร้อมค่ะเน้นมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิเป็นตัวใดนั่นก็ค่อยไปลุ้นกันเนาะค่ะ ค่ะ คนบอกอยู่ ไทยเนาะค่ะคนหมุนอยู่ลาวเนาะค่ะพี่น้องมือนี่ แอดก็จะพาพี่น้องข้ามแม่น้ำโขงไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่า จะ ได้ ลาว สวยๆงามๆขนาดไหนเนาะค่ะของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวยงามมากอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ36 37 38เนาะค่ะ46 47 48 56 57 58เด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่สำหรับ ลาวพัฒนาที่คนริมทางส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่า คนริมทางจะเน้นตัวใดให้เด้อค่ะพี่น้องมาคอย ลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะพี่น้องมักบ่ค่ะ ค่ะหรือว่าบ่มักก็มีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจก็สามารถจับบินได้เนาะค่ะหรือมักชอบอันที่ว่าคนริมทางจับคู่ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องบ่มักตัวเน้นก็สามารถพิจารณาเบิ่งอยู่ในนี้ได้เด้อค่ะแล้วก็สายวิ่งเนาะค่ะอย่าพลาดเด้อสายวิ่งเนาะค่ะอาจจะมา3กับ4มาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเคยเข้ามา หลายงวดแล้วเนาะค่ะที่ว่าเลขวิ่งมานำกันนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่มานำกันนี่เลขวิ่งเนาะค่ะ ก็พลาดบ่ได้เพ้อบ่ได้เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะก็รอลุ้นเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะกับ สองทุ่มครึ่งก็มาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะว่า สำนักไหนจะเข้าบ้างเนาะค่ะพี่น้อง ว่าสำนักไหนจะเข้าเนาะค่ะก็รอลุ้นกันไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางของคนริมทางเนาะค่ะก็ได้ส่งมาแบบด่วนๆ ได้ส่งมาแบบด่วนๆเลยค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ตัวเน้นเนาะค่ะตัวเน้นที่ คนริมทางได้เน้นให้เนาะค่ะคือ37 38เนาะค่ะ47 48เนาะค่ะพี่น้องมักชอบ ก็คลิปนี้เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องที่แน่ๆอย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็กดพอมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนึงเนาะค่ะอย่าข้ามโฆษณาก็ดูให้จบให้แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะค่ะขอให้รวยๆปังๆตลอดไปเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ